สวัสดีค่ะ นี่คือการทำผมลอนที่ยังไม่แกะนะจ๊ะ เราจะแกะทีละช่อกันเลย วู้ นี่จ้า ช่อที่สอง ช่อที่สามอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่รู้เห็นไหม นี่โอ้ยเป็นลอนมากอะขอบอก เกาหลีสุดๆเธอเห็นปะ อ่าบอกแล้วว่ามันเป็นลอน ถ้าอยากให้มันสวยก็เดี๋ยวเราจะใช้มือสาง เพื่อความเป็นธรรมชาติ คืออีกล้องโปรแกรมเนี้ยมัน ต้องเอียงอ่ะ มันเลยเห็นได้ไม่ ไม่เต็มหน้า เห็นปะ โอ้ยหนาวอย่างกับน้ำแข็ง
ตอนแรกบอกร้อน
โอ้ย รู้สึกว่าฝั่งนี้โอ้โห ก็ อยากทำให้เป็นทรงก็สางๆนะคะ สางๆ เกาหลีสุดๆ นี่แค่แป๊บเดียวเองค่ะ สิบนาที แต่สิบนาทีนี้ต้องใส่มูสนะ ถ้าไม่ใส่มูสมันก็จะไม่เป็นลอนขนาดนี้ นี่เชีย นี่นะคะ อุปกรณ์ไปหาซื้อได้ สามสิบเก้า บาท ไม่ถึงร้อยบาทนะคะ เอาผมใส่เข้าไปข้างใน ม้วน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  แล้วก็ล็อก แบบนี้ นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ถ้าอยากให้เป็นลอนมากก็ใช้มูสนะคะ โอเค เสร็จละ บ๊ายบายค่ะ